ถึงไทยแล้วขณะนี้ 16 นาฬิกา ลมกระโชกแรง อีสาน กลาง ตะวันออก พรุ่งนี้อุณหภูมิเริ่มลดลงภาคอีสานก่อนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพิลาใจทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมในช่วงเย็น คืนนี้จะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยงลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาก่อน รวมถึงอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน และพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ ฟ้าฝนเมืองไทยและอากาศหนาวเย็นจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในด้านของลมกระโชกแรงในวันนี้ เริ่มมีเข้ามาแล้วตามคลิปเที่ยงที่แอดมินได้ไล่เลียงไปนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ 9 ธันวาคม 2567 ยังคงมีลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่ แต่จะลดปริมาณและความแรงของลมลงบ้างนะครับ ก็จะมีอากาศหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้น ซึ่งลมกระโชกแรงยังคงหลงเหลือบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ลพบุรี กาญจนบุรี ตาก ชลบุรี จันทบุรี และตราดนะครับ ก็ยังคงมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ แต่ลมก็จะลดความแรงลงบ้างนะครับ รวมถึงนอกจากลมกระโชกแรงแล้ว บริเวณพื้นที่ประเทศไทย อุณหภูมิก็จะลดลงอีกในวันพรุ่งนี้ ประมาณ 1-3 องศานะครับ จนถึงในวันพรุ่งนี้ 9 ธันวาคม 10-11 ธันวาคม มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงอีกนะครับ ทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น และบริเวณเส้นไอโซบาร์ก็จะถอย ล่นขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้ หลังจากนั้น 12 ธันวาคม จะเริ่มมีบริเวณกรอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นชุดใหม่แผ่ลงมา และจะยาวถึง 15 ธันวาคมนะครับ รอบนี้ก็จะมีกำลังค่อนข้างแรง และจะแผ่เสริมลงมาอีก ในช่วงวันที่ 16-22 ธันวาคม เรียกกันได้เลยนะครับว่า ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 12 ธันวาคม จนถึง 17 ธันวาคม จะมีบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องทำให้อากาศเย็นลง ในช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาในช่วงระยะแรกๆ ก็จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ลมระดับกลางที่ 5.5 กิโลเมตร พัดแทรกนำฝนเล็กน้อยเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ในช่วงที่ 12-15 ธันวาคม และอีกช่วงคือ 16-22 ธันวาคม ก็จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อน ยังไม่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุนะครับ จะมีก็แต่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เตรียมที่จะก่อตัวในระยะต่อไปนะครับ บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างและอ่าวไทยทางตอนล่าง ขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ส่วนในวันนี้นะครับในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีฟ้าบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 8-9 ธันวาคม 2567 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงทะเลจีนใต้และจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกในวันนี้ 8 ธันวาคม 2567 จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นลงลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดยอดภูจะมีอากาศหนาวขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 8-9 ธันวาคม 2567 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาจะมีฝนเล็กน้อยทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาและสูงสุด 30-34 องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาจากลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาโดยต่ำสุด 17-21 องศาและสูงสุด 29-33 องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาจะมีฝนเล็กน้อยทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ตามแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาและสูงสุด 32-34 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา โดยต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาและสูงสุด 31-33 องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 30-34 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ